พอแล้วพอแล้ว
แต่ป๋อง
สวัสดีค่ะ
โอ้คนท้องพลับ
มาหาเพื่อนครับ
ครับ
พี่สนิทกันเหรอคะ
เรียนห้องเดียวกันเลย
ตั้งแต่ป.1นะ
นี่เรียนห้องเดียว
จริงเหรอพี่ ทำไมดูชนชั้น
ทำไมชนชั้นมันแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจนล่ะป๋อง
ตาบอดเลย
ป๋องทำไมมันแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจน
ก็คือไอ้รุ่นนี้มันก็หล่อทั้งรุ่นรุ่นผมเนี่ย
กล้าพูดนะ
ไม่ยกเว้นเขาคนเดียว
ใครบ้างรุ่นคุณมีใครบ้าง
ก็มีพี่ดื้อมีพี่โจ แล้วก็ในแก๊งไอ้ปงไอ้ปีแล้วมันก็หลอกกันหมดเลย
เรียนมาด้วยกันโตมาด้วยกัน
ใช่ครับ
ตะกี้พี่เดินเข้ามาผมนึกว่าพี่ก้องเลี้ยงลูกกอก ตัวไอ้น้ำแดงอยู่ไหนน้ำแดง
พี่เดี๋ยวก่อนป๋องบอกว่าไงนะโตมาด้วยกัน
โตมาด้วยกันนะ
เรียนมาด้วยกัน
เรียนมาด้วยกัน
แต่อย่างพี่ก้องฉันเจอเขาเป็นสิบปีฉันยกมือไหว้ก็แต่อย่างเธอฉันไม่เคยคิดจะไหว้เลยล่ะ
พี่เล่ดูสิครับเด็กสมัยนี้
ทำไมเด็กๆพวกนี้ไม่ให้ความเคารพพี่ก้องเคยไปเที่ยวโรงแรมเอเชียกับคุณ
ทำไมคุณไลฟ์แบบว่าไม่มีเด็กเคารพนับถือคุณขนาดนี้ในวงการบันเทิงอย่างเขาทุกรุ่นทุกสมัยเคารพเขาขนาดนั้น
ก็เขาเป็นคนน่ารัก
เราตัดภาพมาที่คุณ
มันก็คน
เด็กชั่วไง
มันก็คนละแบบ
เขามีฉายาไหมสมัยเด็กๆเด็กชายก้อง
คือพวกเราจะเรียกไอ้ดื้อไอ้ดื้อ
ผมชื่อสหรัฐ ไอ้ตุ่มมีเพื่อนคนหนึ่งผมไม่ตั้งมันอ้วนไงผมก็ตั้งไว้ไอ้ตุ่มแล้วแก้แค้นมันก็เลยเก็บเป็นสหรัฐ ก็กลายเป็นดื้อรั้นตอนหลังก็เหลือดื้อคำเดียว
ก็เลยดื้อมาตลอด
แล้วเด็กรุ่นเราเนี่ยก็จะเป็นพวกต้องมีฉายานามแทบจะไม่มีชื่อจริงกันแล้ว
แล้วอย่าง
50% นี่คือชื่อพ่อ 50% นี่ชื่อพ่อแน่นอน
อย่างโจ
อีก 50% นี่ลักษณะนามอ้วนหน่อยก็เป็นไอ้ตุ่ม ถ้ามีแผลตามตัวเยอะก็เลยไอ้หนอน
แล้วพี่ป๋องอ่ะพี่ป๋องมีไหม
พี่ป๋องมีไหม
ผมนี่ไอ้ป๋อง
อ๋อชื่อเรียกป๋อง
อันนี้น้อยนี่ส่วนน้อย
ใช่
ที่ใช้ชื่อจริง
แต่มีคนหนึ่งอันนี้ไอ้ดื้อเขาสนิทชื่อ จริงจริง
มีคน
ลักษณะถามมันดิถามมันดิถามมันดิ
คือมันฟูงแต่เด็ก
พี่
คือตอนเราประถมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเกณฑ์ มันยังไม่เจอ
ไม่มี
แต่นี่มึงประถมแล้วมึงฟูนำหน้าเพื่อน เราก็แบบ ไปไงมาไง ไปไงมาไง งั้นก็ต้องลักษณะนามแล้วเวลาเจอกันตามห้าง เห็นกันไกลๆเฮ้ยไอ้หมอ คนแม่งเห็นกันทั้งห้าง
ไม่แต่ว่าพี่ป๋องเรียกไม่ดูเท่าไหร่แต่ถ้าพี่ก้องเรียกอะ
อย่างไอ้โจเงี้ยเราก็ไม่สมมติเขาเรียกชื่อพ่อ
โจไม่มีโจเลยไอ้เลินอย่างเดียวพ่อเขาชื่อ
พ่อชื่อเจริญ
เลินอย่างเดียว
ชื่อพ่อนี่มาเยอะมากนะ
บางคนชื่อจริงชื่ออู๊ดแต่พ่อชื่อยอด
ก็เลยยอด
ตลอดจนถึงโทรไปหามันที่บ้านขอพูดกับยอดหน่อย พูดอยู่
จริงนี่ก็
พูดอยู่ พ่อรับ
รุ่นเรามันจะประมาณนี้นะ
คือแทบจะลืมชื่อจริงกันไปแล้ว
สมัยนี้เรียกว่าบูลลี่นะพวกคุณอ่ะ
ตอนนั้น
แต่ตอนนั้นแต่จริงๆแล้ว
ไม่มี
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติ
ไม่ได้บูลลี่
เรื่องปกติของพวกเราจริงๆนะ
สาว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 สมัยนั้นอะสาวสาว
ไม่มีคนนี้เขาคนเดียวเลย
ไม่พวกเราเรียนคริสเตียนไงเป็นโรงเรียนชายล้วน จะไม่มีเรื่องผู้หญิงก็จะมีแบบ
มีเรื่องผู้ชาย
เดี๋ยวก่อนพี่ก้องหนูไม่เชื่อเลย คนนั้นน่ะล่าสุดหนูเจอเขายังบอกหนูอยู่เลย
ว่า
คนนั้นน่ะเขาลงอ่างลงอะไรกันเนี่ยอยู่เลยอะ
แต่ไอ้นี่เขาไม่เที่ยว คือของผมมันแบบมันเป็นมันก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งอีกห้องหนึ่งที่มันแบบมันอาจจะมี เฮ้ย ก็นั่งรออยู่ข้างล่างร้อนก็ร้อน ว่าจะคุยอยู่ด้วยนะ
ที่ไม่
โอ้ยตาย
ที่ไม่ให้ความเคารพป๋องเนี่ยพี่ลี่
คุณให้ความเคารพผมทุกคน
ขออนุญาตแบบที่ไม่ให้ความเคารพป๋องเนี่ย ครั้งหนึ่งฉันหาพิธีกรไม่ได้ ป๋องพาพิธีกรไป หมดเลย ป๋องอุบาทป๋องชั่ว
หนึ่งในนั้นต้อง
ไอ้แจ็ค
เด็กมันอยากเที่ยวเราไปเป็นเพื่อนมัน
เนี่ยไม่ใช่ไปเพื่อนวันนั้นเล่าให้ฉันฟังโอ้ยแจ็คมันเลวมันอย่างง้นอย่างนี้อย่างนี้ออกพอเออเหรอพี่ใช่เนาะแล้วพี่ไปกับเขามาใช่กูก็ไปด้วยนั่งรอมันเนี่ย
เอาเด็กเล็กเด็กน้อยไปหมดเลยแล้วป๋องห้ามเด็กเรียกพี่นะ ให้เรียกป๋อง
ใช่เรียกไอ้
เรียกไอ้ป๋อง
จะได้ดูสนิทสนมแต่เป็นไงอยู่ได้ทุกกลุ่มเป็นไง
อ๋อนี่ก็
อยู่ได้ทุกกลุ่ม
ก็ที่บอกความแตกต่างเหลื่อมล้ำมันมีจริง
ๆไม่แต่เขาหน้าเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่สมัยเขาเด็กแล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
แล้วเมื่อก่อนพี่หน้าอย่างนี้ไหม
โอ้คุณนี่คุณดูดิ คุณนี่
เขาก็ต้องหน้าเป็นเด็กสิ
ๆสมัยความฮอตของพี่ก้องแต่จริงไหมพี่ก้องมีแฟนอยู่คนเดียวตั้งแต่เด็กๆเลย
คนเดียว
ใช่ ก็มาเจอที่ศรีวิกรพี่เก๋นี่มาเจอที่ศรีวิกร
ก็เจอที่ไหนก็คนนี้ไม่มีกิ๊กกักไม่มีคนนี้มีคนเดียว
ตีท้ายครัว